เปิดกลยุทธ์เจ้าชาย MBS แห่งซาอุดิอาระเบีย รับมือทรัมป์เยือนบิ๊กกลุ่มอ่าว ยืดหยุ่นหรือยอมสยบอำนาจสหรัฐ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดต ทริปสำคัญของประธานาธิบดีทรัมป์เยือนตะวันออกกลาง สามวันสามประเทศนะคะ เป็นยักษ์ใหญ่กลุ่มอ่าวทั้งสิ้น มีซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ และ ยู เอ อี ที่จริงประเทศกลุ่มอ่าวมีสมาชิก ห้า ประเทศนะคะ แต่ทรัมป์เลือกแค่ สาม ประเทศ มีหลายเหตุผล ว่าทำไมทรัมป์จึงเลือกเยือนอ่าวเปอร์เซียเป็นทางการที่แรก และเยือนซาอุดิอาระเบียพบเจ้าชาย MBS ก่อนใคร มีที่มาค่ะ ประการแรก เพื่อการดึงดูดธุรกิจขนาดใหญ่ ด้วยจำนวนเงินสำรอง กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ และศักยภาพในการลงทุนแบบมหาศาล ประเทศต่างๆ ในกลุ่มอ่าวเปอร์เซีย มีบทบาทสำคัญมากในเศรษฐกิจโลก ทรัมป์ต้องเลือกมาคุยกับเศรษฐีเกาะ ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจมากทีเดียว ประการที่สอง ยุทธศาสตร์ครองอำนาจในตะวันออกกลาง ถ้ามาครั้งนี้ เงินก็อยากได้ แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องนี้แหละค่ะ ภูมิรัฐศาสตร์ สงครามอิสราเอลล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเวสต์แบงก์หนึ่งละ การเจรจานิวเคลียร์อิหร่าน อีกหนึ่งละ ทั้งหมดนี้เป็นรายการที่ทรัมป์ต้องทำในระดับต้นๆของนโยบายต่างประเทศของสหรัฐในตะวันออกกลาง ทรัมป์ต้องตัดสินใจเดินหน้าแบบไหน ก็มาพบผู้มีอิทธิพลในย่านตะวันออกกลางสำคัญอย่างกลุ่มอ่าวนี้แหละค่ะ เพื่อตัดสินใจว่าจะไปไงต่อ การเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับประเทศในกลุ่มอ่าว เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับสองภารกิจสองแนวรบนี้สำหรับสหรัฐมาเพื่ออะไร ก็มาเช็คจุดยืนค่ะ มาโน้มน้าวค่ะ ไม่กล้าสั่งหรือบีบเหมือนสมัยไบเดน ทำให้การต้อนรับที่ทรัมป์ได้รับจากเจ้าชาย MBS อบอุ่นสมเกียรติ ต่างกับสมัยไบเดน ซึ่งเย็นชามาก ประการที่สาม เพราะอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองอย่างสำคัญในวิกฤตโลกของกลุ่มอ่าวนี้แหละค่ะ มีบทบาทมากส่งผลด้านดุลกำลังอำนาจต่อรองในทุกจุดว่าไฟที่สหรัฐเกี่ยวข้องเลย เพราะอะไร คุมพลังงานเป็นกลุ่มประเทศมหาเศรษฐีในตะวันออกกลาง สี่ การปรับความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ อันนี้เป็นไม้สำคัญมากต่อยุทธศาสตร์การครองอำนาจในตะวันออกกลาง The Great America กับ The Greater Israel เป็นหนึ่งเดียวกัน ฉะนั้น การให้ซาอุดิอาระเบียคืนดีกับอิสราเอลนั้นเป็นความหวังสูงสุด ทรัมป์พูดเองในการให้สัมภาษณ์ในการประชุมซัมมิตกับกลุ่มอาหรับ ว่าการให้ซาอุดีคืนดีกับอิสราเอลเป็นความหวังสูงสุดและเชื่อใจว่าซาอุดิอาระเบียจะทำแน่ตามเวลาที่เห็นเหมาะสม เพราะเจ้าชาย เอ็ม บี เอส ยังยืนกราน จะไม่กลับไปคืนหรือฟื้นความสัมพันธ์กับอิสราเอลตราบใดที่ยังไม่มีรัฐปาเลสไตน์ นั่นท้าทายแบบชกหมัดตรงเลยนะคะ ว่าถ้าสหรัฐและอิสราเอลไม่ยอมรับรัฐปาเลสไตน์ก็ไม่ต้องมาพูดถึงว่าจะฟื้นคืนสัมพันธ์ต่อกันอีก ผลจากการเดินทางทริปนี้ ทรัมป์โอค่ะ ว่ายืนตะวันออกกลางโกยเงินทุนเข้าสหรัฐเพียบ แต่เวลาเดียวกันก็มีบริษัท Trump Organization เร่งขยายดีลธุรกิจในภูมิภาคนี้อย่างเปิดเผยเลย ไม่สนภาพพจน์ผลประโยชน์ทับซ้อนแต่อย่างใด ด้านเจ้าชาย เอ็ม บี เอส ล่ะ คนสำคัญคนแรกที่ทรัมป์เข้าพบ ซาอุดิอาระเบียต้อนรับประธานาธิบดีทรัมป์อย่างอบอุ่น สมเกียรติ ต่างจากครั้งต้อนรับอดีตประธานาธิบดีไบเดนที่แสนจะเย็นชาแข็งกร้าวอย่างชัดเจน นั่นเพราะไบเดนใช้ท่าทีบีบคั้นข่มขู่ทั้งทางการเมืองและความมั่นคงมาบีบ เอ็ม บี เอส ต่างจากทรัมป์ที่พบกันตั้งแต่ต้นปีก็มีแต่ขอร้องให้หนุนช่วยการลงทุนมาครั้งนี้ก็เน้นเรื่องเศรษฐกิจ แม้จะไม่ทิ้งการเมือง ก็ยังโอนอ่อนผ่อนตามคำที่ เอ็ม บี เอส ขอร้อง อย่างเรื่องสำคัญที่ฮือฮากันหมดก็คือ ทรัมป์ยอมพบกับอัลชรา รักษาการประธานาธิบดีซีเรีย ซึ่งอดีตคือหัวหน้า ไอ เอส ที่อเมริกาตั้งค่าหัวนะคะ นอกจากพบแล้วยังประกาศยกเลิกคว่ำบาตรอีกด้วย อันนี้เป็นไปตามคำร้องขอของเจ้าชาย เอ็ม บี เอส ทรัมป์พูดแบบเปิดเผยเลย แต่เรียกร้องสูงหลายข้อกับซีเรียนะ ขอเอื้อประโยชน์สหรัฐและอิสราเอลเป็นหลัก ในแง่รูปธรรมก็คือจะต้องมีการลงนาม แต่ว่าข้อเรียกร้องเนี่ยประกาศไปแล้วโดยเฉพาะจาก White House ข้อสังเกตคือเรื่องเศรษฐกิจ เจ้าชาย เอ็ม บี เอส แห่งซาอุดิอาระเบีย กาตาร์และ ยู เอ อี ต่างตอบรับการลงทุนผูกมิตรทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่กับสหรัฐอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ การผูกผลประโยชน์ร่วมกับสหรัฐเป็นหลักประกันความมั่นคงในระยะยาวต่อสถานะของซาอุดิอาระเบียในตะวันออกกลาง การผ่อนปรนให้ซีเรียก็เป็นผลดีในดุลอำนาจของซาอุดีในย่านนี้ที่ไม่ด้อยไปกว่าอิสราเอลและอิหร่าน ซาอุดิอาระเบียไม่ได้ต้องการเป็นบริวารสหรัฐ หากต้องการแค่นี้ ทรัมป์ขออะไรก็ต้องให้หมดสิคะ แต่ที่ให้เห็นมีแต่เรื่องเงิน ซาอุดิอาระเบียและบิ๊กกลุ่มอ่าว เป็นจุดแข็งเรื่องร่ำรวย รวยไม่รู้เรื่อง ในธุรกิจพลังงาน คุมปัจจัยเศรษฐกิจของทั้งโลกแต่ไม่ได้คุมระบบ กรณีปาเลสไตน์หลักการยังเหนียวแน่นนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีรัฐปาเลสไตน์ก็ไม่ฟื้นสัมพันธ์อิสราเอล อันนี้เด็ดขาดมาก ในทางเศรษฐกิจทรัมป์ได้มาก แต่ซาอุดีก็ได้ ในทางการเมือง เอ็ม บี เอส ชนะค่ะ ทรัมป์ไม่ได้อะไรติดมือกลับมาเลย โดยเฉพาะเรื่องคืนสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิสราเอล และการขอใช้น่านฟ้าเพื่อโจมตีอิหร่าน อันนี้ไม่สำเร็จค่ะ ทั้งซาอุดี ทั้งกาตาร์ ทั้ง ยู เอ อี ไม่ผ่อนปรน ยังไม่ยอมรับปาก เป็นกลยุทธ์เหรียญสองด้าน ที่เจ้าชาย เอ็ม บี เอส เดินเกม ได้ค่อนข้างแยบยลยืดหยุ่น และไม่ใช่ยอมสยบอำนาจสหรัฐนะคะ ตอนนี้อยู่ในฐานะที่เท่าเทียม มีอำนาจต่อรอง ผิดกับสมัยไบเดน นับแต่นี้บทบาทของซาอุดิอาระเบียจะสำคัญที่ทุกฝ่ายจะต้องรับฟัง ทั้งฝั่งมหาอำนาจเดี่ยวและมหาอำนาจหลายขั้ว จับตาต่อไป ว่าท่าทีแบบนี้จะสุ่มเสี่ยงทำให้ลดความไว้วางใจและการยอมรับจากโลกมุสลิมด้วยกันหรือไม่ ไม่นานก็จะรู้ค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ